สวัสดีครับชื่อเพลงว่า นะครับชื่อเพลงว่า หน้าไม่โหดทำไมโสดก็ไม่รู้จากลิลลี่ ได้หมดทั้งสดชื่น นักโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบสองจังหวัดสตูล และโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาห้องม หนึ่งทับสอง ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบสองจังหวัดสตูลเท่านั้นนะครับ โสดมานานแล้วใจมันก็ไม่เหงาก็มีใครฉันก็เลยไม่มีคู่ วันวันจะจีบเจ้าชู้เจ้าชู้มาเที่ยววุ่นรอ
ไปไปไปอย่ามัวยืนมองเขาจะกระทักอย่ามัวลีลามันจะเสียเวลาจะโสดเลยนะ อ๋อ หน้าก็ไม่หาทำไม่โสดก็ไม่รัก
ไม่ได้เจ้าชู้พูดเลยไม่เกรงใจ รักจริงทางนี้รักไม่ดีโยนทิ้งไป เดินมาเดินก็มาทางนี้ ยังโสดมาสิถ้ามีใจ
วลีวาดอที่คุณใส่ลงไม่สวยไม่ขมลองชมไม้พีหัวใจของหนุ่มเลยฟรีๆของฝากคนนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง อันลึงลังไปแล้ว
ไสยะไสยะว่าเช
ใส่ใส่ใส่ตัวเชีย
ียด อย่าไปอย่าไปเร็วๆหน่อยครับ แนวแนวแนวเลยละครับ เร็วๆครับเร็วๆครับ โสดมันนานไงไม่รู้มันได้เจ้าชู้ มันเสียเวลาก็โสดมันเหงา โอ้ย
หน้าก็ไม่โหดใส่ไม่โสดก็ไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้พี่บอกว่ารักไม่ใจ รักจริงทางเพรักเกเรไม่ใช่น้อย และคุยทั้งอำเภอแล้ววันนี้
หน้าก็ไม่โหดทำไมสดก็ไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้พูดเลยไม่เกรงใจ รักจริงทางนี้รักไม่ดีโยนทิ้งไป เดินมาเดินเข้ามาทางนี้ อย่าโสดมาสิถ้ามีใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังเพลงบทเพลงนี้ให้มอบกับสาวๆและครับมอบให้กับหนุ่มๆสาวๆชื่อเพลงว่าหน้าไม่โหดทำไมโสดก็ไม่รู้ จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบสองจังหวัดสตูลและโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา ห้องม หนึ่งทับสองเท่านั้นขอบคุณครับ ถ้ามีอย่างไรก็ติดต่อมาทาง เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ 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 หก เก้า แปด ห้านะครับเบอร์นะจานะครับ โทรได้ทุกวันจะได้รับสายแล้วก็มีดีไลน์ด้วย Facebook ทางดีเจนะครับ Facebook ทางดีเจนะจา นักโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสองจังหวัดสตูลและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบสามจังหวัดสงขลาอำเภอนาทวี ก็ขอบคุณครับ